สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็จะเอา บรรยากาศที่ นกพิราบมันรวมตัวอยู่ในนากันนะคะ มาให้ชมกัน นี่เป็นฝูงนกพิราบล้วนๆเลยค่ะ มากมายเหมือนกัน ถ้าไปเจอฝูงนก เป็น นกตะกุมก็จะเป็นนกตะกุมทั้งกลุ่มเลยค่ะ ถ้าเป็นนก กระยางก็จะเป็นนกกระยาง เป็นนก อะไรนะ นกกระแตแตแวดก็เป็นฝูงของมันเลยอะค่ะ ฝูงใครฝูงมัน อีนี้จะเป็น ฝูง นกพิราบนะคะ ฝูงใหญ่เลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมันก็จะ มากิน ข้าวที่ร่วงหล่นแล้วก็พวกสัตว์เล็กๆน้อยๆเนาะ มันก็ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ย่านั่งมองอยู่พักนึงแล้วค่ะ มันบินโฉบไปโฉบมา ย่าก็เลย เอาลองถ่ายดูสักหน่อยสิ แต่ไม่เห็นตอนที่มันบิน ล่อนไปล่อนมาน่ะ หลายรอบมากเลย พอย่าจับกล้องมาถ่ายเนาะ มันก็ไม่ค่อยได้บินกันแล้ว มีไม่มากที่มันจะบินมาบินไปกันเนาะ เห็นแล้วก็สวยงามดี ย่าพลาดโอกาส หลายๆครั้งที่มันบินให้เห็นสวยๆอะค่ะ นี่เดี๋ยวมันก็จะบินอีกรอบนึงนะ ย่าก็เลยเอาลองถ่ายมาให้ทุกคนดูกันเนาะ เห็นแล้วก็สบายใจสบายตาดี ย่าก็จะชอบอย่างเงี้ย <laughs> ใครว่าสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ย่าว่าสวยอะนะ ย่าก็เลย ถ่ายบรรยากาศอย่างนี้มาให้ดูเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบใจนะคะ นี่ฝูงมันกำลังบินมาบินไปกัน นี่จะเป็นครั้งหลังสุดเลยค่ะ ที่มันบินมาบินไป ย่าไม่ได้ถ่ายหลายช็อตที่ เสียโอกาสไปเนาะ ไม่ได้หยิบกล้องมาถ่าย ได้แต่นั่งมองมันเฉยๆค่ะ ย่าก็จะให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวย่าก็จะไปส่งนมต่อเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่น่าชื่นใจ สบายใจสบายตาสำหรับย่าเนาะ